มันกลับมาอีกแล้วครับท่าน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นี่คือรายการ Zentury Game Casting อยู่กับผมโอ Zentury นะ กลับมาในเกม เหี้ยอะไรวะ Sleeping Dog นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาแก้มือจาก part ที่แล้วไอ้เหี้ย โอเค Fight
All right, let's start. Let's do this.
Let's do this. โอเค แก้มือกันหน่อยนี่เฮ้ย ห่วยเฮ้ย เฮ้ยอะไรมึงอะไรมึงเฮ้ย Escape โอเคเย้ อะไรมึง อะไรมึง อีเหี้ยคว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 ยอะไรมึงอะไรมึงนั่นแหละนั่นแหละดี ไอ้สัส อะไรมึง บอกครับเฮ้ย Escape Escape เอื้อนั่นแหละดังหักสิมึงเออเอื้อเอ้ยเอ้ย นั่นแหละ Escape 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 เอื้อนั่นแหละจูบศอกศอกไป เอื้อ อะไรมึงอะไรมึงไอ้ นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรมึงเฮ้ยนั่นแหละศอกเข้ากลางหลัง ลุกมาลุกมาคุยกันก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยขวาได้ซ้ายสโลบ อะไรมึงดูเหี้ยอะไรมึง นั่นแหละเรียบร้อย หอมไหมล่ะ โอเค อันต่อคนต่อไปนี่ครับ
Step right up. Bring it on.
เฮีย มาเข้ามา นั่นแหละบอกทานในสัตว์เฮีย แดกไหมแดกหมัดไหมเรียบร้อยหงาย ไม่มาราธอนแล้วไอ้สัส นั่นแหละ นั่นแหละต้นตี อะไรมึงเตะเตะเลยเตะเลย เข้าด้านหลังเลยวะ อะไรมึงอะไรมึงไอ้สัส เจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเหี้ยอะไรมึงจ้าเฮ้ย เตะเตะเตะ เตะ นั่นแหละ หอมไหมล่ะเฮ้ย คนต่อไปนะมีมีดนะเว้ย
We gonna fight or what? Bring it.
วิ่งดิ โอเค ไม่ต้องใช้มีดหรอก เฮ้ย ใช้มีดเหรอไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย ไอ้สัสใช้มีดเหรอ เฮียเฮียเฮียไม่หลุดไอ้สัส นั่นแหละใช้หักแขนเตะตัดขาเฮ้ย อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง เฮ้ยอะไรเตะขาพ่อ เฮ้ยนั่นแหละ เฮีย อะไรสัตว์ที่แรกไปนั่นแหละจูบมือไป เหลืออีกตัวหนึ่งจ้า ว่า
We're gonna do this.
เที่ยวไว้ตรงนี้มึงเท่เลยวะ เข้ามา เฮ้ยทำไรมึงบล็อกทันไอ้สัส เฮ้ย บล็อก อะไรมึงอะไรมึง ทำที่อะไรสัส เฮ้ย ต่อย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 เตะตัดขาเฮ้ย อะไรมึงเฮีย2 รุม 1เหรอวะอ๋อได้ได้ได้ นั่นแหละเออเยี่ยม นั่นแหละจูบฝ่าตีนไป ตายตายตาย ไปจูบล็อกเกอร์ไป ไอ้สัตว์ไม่จูบ ฉันหักขา หักขานั่นแหละ เป็นไง เทรนนิ่งเสร็จ โอ้ มาอีกรอบนึงนี่หว่าได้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  อะไรมึงอะไรอะไรควายควายอะไรมึง นั่นแหละ เตะกินตีนไปมึงอะ แหละส้นตีนไปเฮ้ย หลีดเลยหลีดเลย ใช้มีดว่าเฮ้ย นั่นแหละ ทิ้ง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 มีด มามาตัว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 เปล่า อะไรมึงอะไรมึง ต้นตีนอะเอื้อเลือดกระจาย โอเค ครับจบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ